ครับวันนี้เราจะมาให้ เรียนรู้กับแตงชนิดหนึ่ง บางคนอาจจะเคยกินเคยปลูกกันเยอะแยะไป แต่สิ่งที่ผมเห็นก็คือความประทับใจของ แตงไทย ซึ่งเป็นแตงไทยสมัยก่อนก็แตงไทยลูกลายเหลือง ลายเขียว หรือสีขาว แม้กระทั่งที่เขาเรียกว่าแตงไทยหัวเสือลูกกลมๆที่ขายในท้องตลาดทั่วๆไป เวลาเราไปซื้อกินเนี่ย มันไม่สุกเพราะอะไรเพราะว่าเขาเก็บมาเพื่อการตลาดเพื่อมาทำขนมขายซึ่งเก็บได้นาน แต่ว่าแตงไทยที่ผมจะนำเสนอเนี่ยมันเป็นแตงไทยที่ประทับใจ ก็คือการที่เราซื้อเนี่ยมันมีทั้งลูกขาวนี่นะครับมีทั้งลูกกลม แล้วก็ลูกยาว วันนี้เราลูกศิษย์ได้ปลูกนะครับพอปลูกออกมาแล้วเนี่ย ซึ่งมันก็ยังเป็นสภาพแล้วเรียกว่า สายพันธุ์เดิมเลยสายพันธุ์เดิมยังไงก็คือถ้ารสชาติถ้าเป็นแตงไทยสมัยก่อนลูกยาวๆสีลายๆเนี่ย รสชาติมันจะหวานเลย แต่ว่าเนื้อมันก็ไม่ฟูยุ่ยแบบละลายในปากแต่ แตงไทยพันธุ์สีขาวหรือว่าขาวออกเหลืองนิดๆเนี่ย ซึ่งเขา ข้อจำกัดของเขาก็คือพอแก่จะจัดเขาจะระเบิดเลยระเบิดก็คือแตกแยะเลยพอแตกแยะแล้วเนี่ยหลักการของเขาก็คือการที่เขา กลิ่นหอมมากแต่ถามว่ารสชาติล่ะรสชาติในเรื่องของการที่ หวานเนี่ยจะหวานน้อยแต่ความนุ่มความหอมนี่สุดยอดนะครับอย่างที่เราลองผ่าดูนะครับเนี่ยครับเนื้อจะเป็นแบบเนื้อทรายละเอียดเลยนะครับเนื้อทรายละเอียดเลย ถ้าเกิดเราใส่น้ำกะทิลงไปนะครับ เนี่ยครับพอเราใส่น้ำกะทิลงไปปั๊บเนี่ย มันจะอร่อยมากเราเรียกว่าละลายในปากเลยนะครับ ที่เราได้มาก็คืออันนี้มันเริ่มแตกระเบิดละ เพราะนั้นความหนาของเนื้อเนี่ย อันนี้ผ่าศูนย์กลางเนี่ย15 เซน เฉพาะ15 เซนก็เท่ากับ6 นิ้ว เฉพาะเนื้อของข้างเนี่ยข้างละ2 นิ้วแล้วก็เฉพาะกลางเนี่ย2 นิ้วนั่นแสดงว่าเราเรียกว่าไส้แทบตันเลยนะครับนี่ก็คือ การที่เรา ได้สายพันธุ์ดีๆมาเราก็พยายามเผยแพร่ เราอยากจะให้ทุกคนได้ลองชิมว่าจริงๆแล้ว ไม่ว่าเมลอนไม่ว่าแคนตาลูป ถ้าสุกต่อสุกเนี่ยแตงไทยเราก็ถือว่าสุดยอดนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูในสิ่งที่เราเก็บข้อมูลถ่ายให้ดูว่าแตงไทยลูกนี้ประโยชน์ของมันหรือว่าคุณค่าของมันและลูกของมันเป็นอย่างไรติดตามครับ ครับตอนนี้เราจะมาดู แตงไทย เนื้อฟูละลายในปากเลยนะครับบางทีเราก็เรียกว่าแตงไทย แตงไทยสำลีนะครับดูนะครับอันนี้เราผ่าแล้วนะครับเราก็จะให้ดูความเนื้อหนานะครับเนื้อหนาเดี๋ยวเราจะลองวัดให้ดู นะครับเราจะลองวัดให้ดูว่า ความหนาของ ถ้าเกิดปล่อยให้สุกนะครับเขาก็จะแตกร้าวอย่างนี้เลยนะครับ ความหนาของเนื้อ5 เซนหรือ2 นิ้วนะครับนี่คือความหนาของเนื้อใจกลางก็จะเหลือแค่2 นิ้วเพราะฉะนั้นอันนี้ผ่าศูนย์กลางก็น่าจะอยู่ที่15 เซน นะครับ ความกว้างของลูก15 เซนแล้วก็ เนื้อเนี่ยหนา2 นิ้ว2ข้างกับ4 นิ้วก็จะเหลือแกนกลางแค่2 นิ้วนะครับตอนนี้เราก็กำลังจะขยายพันธุ์กำลังจะเก็บเม็ด เพราะว่าเป็นแตงไทยที่ เนื้ออร่อยที่สุดหลักการง่ายๆคือละลายในปากเลยนะครับนี่คือแตงไทย เราเรียกว่าแตงไทยสำลีนะครับผม